ครับ
แต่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 เมื่อ
ครับผม
อีสานพ่อกระเทินนะครับไทยพ่อกระเทินนะครับ
ไทยพอกระเทือนมันปะ
แต่งตัวว่าเป็นไฮโซวันนี้เสื้อผ้าอาภรณ์นะครับ
เออ
หน้าตาทรงผม แต่ว่าผ่าขาวมานี่ขาดเมื่อไหร่นะครับ
เออ
พี่น้องครับ
จังหวัดเออ
รัศมีการกินไก่
เออ
รัศมีการเที่ยวสูงสองคนเนี่ยแต่รัศมีการครองสติต่ำทั้งคู่เลย
ครับ
จังหวัดทองจังหวัดหยองเต็มตนเต็มตัวไป
ถนน
ได้ไปหมด
เบิด
เดินได้ถนนเดินได้เป็นบางสายเพราะว่า
นะครับ
เออ
ย่านพ่อเจ้าหนีแต่เนี่ย
ครับ
เอาพี่น้องครับบัดนี้เฮามาเข้าช่วงที่สุดในโลก
ครับ อืม
ที่ผมกับเบ้ากับพี่น้องไปแล้วอยากทราบว่ามนุษย์คนแรกที่ขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์
ครับ อืม ครับ
นั่นคือไผเขาก็คือนินส์อาร์มสตรอง
ครับ
นินส์อาร์มสตรองเป็นคนอเมริกันคนแรกขึ้นไปกับยานอพอลโลที่สิบเอ็ดนะครับขึ้นไปเมื่อวันที่ยี่สิบกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับคือภาพนี้ถูกถ่ายทอดสัญญาณภาพไปทั่วโลกประเทศไทยก็เห็นคือกันเด้
อืม
นะครับโอ้ถือว่าเจ๋งอีหลีแล้วก็ คือนินส์อาร์มสตรองนะครับก็คือชื่อเต็มก็คือนีลส์อาร์เดนอาร์มสตรองเกิดเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามที่รัฐโอไฮโอสหรัฐอเมริกา
โอ้ยมองเขาอยู่ตัวนี้
แล้วก็เสียชีวิตนะครับเสียชีวิตเมื่อวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่โคลัมบัสรัฐโอไฮโอสหรัฐอเมริกาเจ้าอยู่เขตไหน
นี่ละ มองคอย คอยเรียนหนังสืออยู่โอ้ฮะโออุอุบล
โอ้ยอันนั้นมันเจ้าโอฮะโอแล้วมันคนละโอแล้ววันนี้ครับพี่น้องครับก็คือตรงนี้นะครับเขาฝึกขับเครื่องบินตั้งแต่อายุสิบห้าปี
ครับ
พออายุสิบหกปีเขาก็เป็นนักบินทดสอบให้องค์กรนานาชาติ
อืม
บัดนี้เข้ามาดวงจันทร์เนี่ยดวงจันทร์คืออย่างดวงจันทร์เนี่ยครับอยู่ใกล้โลกก็ว่าถือว่าอยู่ไกลกันเนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็ดวงจันทร์เนี่ยจริงๆแล้วบ่มีแสงสว่างในตัวเอง
อืม
อืม
แต่อาศัยรับแสงจากดวงอาทิตย์เขาก็เลยมองว่าดวงจันทร์นี่มีแสงสว่างในตัวเองที่จริงแล้วไม่ใช่
ครับ อืม เป็นแสงจาก
ครับ
ดวงจันทร์มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่
ดวงอาทิตย์
สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรนะครับแล้วก็ชั้นเปลือกของดวงจันทร์เนี่ยมีความหนาเฉลี่ยหกสิบแปดกิโลเมตรแล้วก็ในบางชั้นอาจจะมีบริเวณเปลือกหนาถึงหนึ่งร้อยเจ็ดกิโลเมตรปัดทุหนาเติบเลยแต่บางบริเวณก็ไม่มีบางบริเวณก็เป็นที่ราบมีที่ราบอยู่สองแห่งบนดวงจันทร์แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเป็นหลุมอุกาบาตที่มีอายุมากนะครับที่มีอายุมากบริเวณค่อนข้างหลายกว่าที่ราบนะครับที่ที่ที่คุขะเนี่ยจะมีมีหลายกว่าที่ราบแต่ว่าสำหรับที่ราบเนี่ยมีเพียง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น บริเวณพื้นของดวงจันทร์เนี่ยครับดวงจันทร์โคจรรอบโลกเนี่ยใช้เวลา ยี่สิบเจ็ด วัน เจ็ด ชั่วโมง สี่สิบสาม นาทีอยู่ห่างจากโลก สามแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยสาม กิโลเมตรนะครับ
อืม
อันนี้ก็คือความรู้เกี่ยวกับดวงจันทร์
บ่ไกลกันปานใดย่าง
ครับว่าไกลกันปานใด
ย่างไปก็ฮอด
ไว้อย่างไปบ่ฮอด
ครับ
เพื่อนดวงจันทร์เนี่ยมันขรุขระมันบ่ได้เรียบเนี่ยครับเรียบเนี่ยมีแค่
<laughs> เออ ครับอืม
สิบหกเปอร์เซ็นต์นอกจากนั้นนะเป็นหลุมอุกาบาตทั้งนั้นบ่ว่าจะเป็นล่าว่าจากภูเขาไฟ
อืม ครับ อืม
แล้วบัดนี้ครับมาเข้าช่วงโครงการพัฒนาลุ่มแม่น้ำเสียวตั้งแต่ที่บ้านผมอำเภอบรบือนะครับจังหวัดมหาสารคามแล้วก็จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย
ครับ
มันก็สิมีอยู่อำเภอสุวรรณภูมิอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็มีอำเภอราศีสวัย
อืม ครับ
ราศีสไลนี่อยู่ศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษ
นะครับอันนี้ก็คือเมืองเกลือสินเทาที่จังหวัดมหาสารคามเป็นอาชีพดั้งเดิมที่ล่อเลี้ยงพี่น้องถึงแปดอำเภอ
ครับ
สามจังหวัดมหาสารคามร้อยเอ็ดและศรีสะเกษพี่น้องไปชมภาพพร้อมๆกัน
อืม
กรณีที่ลำน้ำเสียวเนี่ยเป็นน้ำเค็มจากเหมืองเกลือสินเทาจังหวัดมหาสารคามสถานที่ก็คืออ่างเก็บน้ำโนนหนองบ่ออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามสร้างความเสียหายด้วยอานุภาพของความเค็มที่สูงกว่าน้ำทะเลในอ่าวไทยถึงสองเท่าแผ่กระจายเข้าสู่พื้นนะครับบนพื้นที่รอบอ่างเก็บน้ำหนองบ่อตลอดทั้งสองฝั่งลุ่มแม่น้ำเสียวที่มีความยาวกว่าสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรแล้วก็มีราษฎรเรียกร้องนะครับเขาบอกว่าให้ภาครัฐนี่มาแก้ไขปัญหาเพราะว่าที่แถวนั้นเนี่ยเฮ็ดให้ข้าวน้ำซ้ำปลาพี่น้องมันตายแล้วก็ที่เนี่ยมันเป็นหลุมเป็นบ่อในที่สุดมันสิพังเนี่ยเอาน้ำเกลือจากหนองบ่ออำเภอบรบือตะกี้พอผมก็มีแต่ว่าก็ต้องเสียสละชาวบ้านแล้วก็นักศึกษาอีกสี่สิบห้าคนถูกจับกุมโตนะครับแล้วก็ผลสำรวจของชาวบ้านพบว่าพื้นที่เกษตรกรเสียหายกว่า
อืม อืม
หนึ่งแสนห้าหมื่น ไร่รวมเป็นเงินสี่ร้อยล้านบาทในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามเพิ่นก็อนุมัติเงินซอยเหลือเพื่อฟื้นฟูลำน้ำเสียวเป็นเงินจำนวนแปดร้อยล้านบาทเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามรัฐบาลพลเอกเปรมติณสูรานนท์เป็นนายกรัฐมนตรีได้ออกคำสั่งให้ปิดกิจการผู้ใดที่ผลิตเกลือสินเธาบริเวณอำเภอบรบือวาปีปทุมมหาสารคามและอำเภอเกษตรวิสัยสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดและอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกมหอดสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าราคาเกลือมันพุ่งสูงขึ้นเหตุให้มีผู้ฝ่าฝืนตลอดจนมาเดือนพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองชาวบ้านได้รับผลกระทบแล้วก็ร่วมตัวกันเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามชาวบ้านกว่าสามจังหวัดกว่า สองพัน คนรวมตัวกันที่นะครับยุนาทิวการ อำเภอวาปีปทุมแล้วก็มีนิสิตนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ร่วมตัวกันอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามต่อสู้จนมาฮอดสองพันห้าร้อยสามสิบหกเฮ็ดให้ระบบนิเวศเสียหายแต่ทุกมือนี้นะครับเกลือก็ได้หายจากไปเพราะว่าทุกคนเลิกเฮ็ดแล้วแล้วก็มีอดีตสสผู้หนึ่งก็คือนายมหาหัตถ์ดาวเรืองตั้งแต่กี้นะครับก่อนเราสิตายนี่ครับชาวบรบือสั่งเล่าเด้โอ้ยกูอยากให้มึงตายอีกจักสิบศาสตร์บักหัดดาวเรืองว่าซั่นนะแต่ว่าบัดพ่อนายหัดดาวเรืองตายไปแล้วนะครับเพิ่นก็ได้ชงเรื่องมาถึงท่านพลเอกเปรมติณสูรานนท์เป็นนายกรัฐมนตรีเพิ่นก็จัดสรรเงินงบประมาณก็คือเยียวยาให้ผู้ลังคนได้เป็นล้านสองล้านก็มีห้าแสนก็มีโอ้ถ้าสิเลือกสสอยากขุดกระดูกพ่อใหญ่หัดดาวเรืองขึ้นมาบูชาเด้ว่าท่านว่า
อืม
หลายผู้หลายคนครับตามหานายมหาหัดดาวเรืองไปไหน
ครับ
ตั้งแต่รถตกเครื่องบินตายที่ดอยอ่างขางพร้อมพันเอกกิจสังกทรัพย์ณเวลานั้นที่ไปดูงานหลายคนก็ว่าเครื่องบินถือว่างระเบิด
อืม
บัดนี้มาเบิ่งภาษาอีสานวรรณคำจ้าเถาะสิไปบอกว่า พอกระเทิน พอกระเทินนี่แปลว่าอย่างจ้าเถอะ
พ่อกระเทินนี่ก็หมายถึงจูวิจูวังนะครับ
ครับผม
อืมครึ่ง
ครึ่งครึ่งกลางกลาง
ๆกลาง
ครับขึ้น
ที่ถึงกับบ่ถึงนะครับเออนี่แหละจูวิจูวังนะครับ
ครับ
ๆ อืม
พ่อกระเทินนะครับ
ครับผม
ครับ
เออเป็นหมอกับบ่ได้เป็นนะครับ
อ่า
อืม
เป็นแค่ได้แค่อสมเออหมอกระเทินนะครับฉีดยากับบ่เป็น
<laughs> ครับผม ครับ
เออ
ครึ่งครึ่งกลางกลางนี่แหละเขาเรียกว่าพอกระเทิน
ผม ครับ
อิหยังก็
นะครับ
ผม
เอาทรายเบสบ่ไป
เออสิรวยกับบ่รวยนะครับพ่อกระจาน่ะสิดีกับบ่ดีสิไล่กับบ่ไล่นะครับ
ครับ อืม
สิรอกับบ่รอน่ะคือจะจาถอกับจาพุ่งกับน้องตั้มนี่แหละครับพ่อกระเทิน
ครับ พอกระเทือน
อืม
หมายถึงครึ่งครึ่งกลางๆไม่มาก
ครึ่งครึ่ง
ครับ
ไม่น้อย
กลางกลางมากไม่น้อย
นี่แหละครับพี่น้องดวงตาของคนเราทุกคนมีดวงตาเหมือนกันแต่กลับมีมุมมองที่แตกต่างกัน
อืม ครับ
ใบหูนี่พวกเขากับมีเหมือนกันแต่วิธีการฟังของเราแตกต่างกัน
อืม ครับ
อืม
ปากกับมีคือกันแต่วิธีการพูดของคนเราแตกต่างกัน
ครับ
อืม
สมองมีเหมือนกันแต่วิธีคิดของเราก็แตกต่างกันใจทุกคนก็มีเหมือนกันแต่วิธีเลือกที่จะรับฟังเรื่องดีหรือเรื่องร้าย
อืม
เพราะฉะนั้นมันแตกต่างกัน
ครับ
ในที่สุดคนเราก็มีความสุขและมีความทุกข์แตกต่างกันไปกัมมุนาวัตติโรโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเพราะฉะนั้นเอิบคันคถาวรรายงาน
ครับผมแม้แต่ว่าตาก็มีคือกันแต่
ครับ
ครับ
ว่าการชำเลืองมองการมองคนนี่
อา
มองต่างกัน
ครับผม ครับ
ครับ
ปากก็มีเหมือนกันแต่วิธีขบเคี้ยวนี้จะถือเสียมสอนมากบ่คือกัน
บอกคือกัน
อา
ผู้คนกับ กินข้าวทั้งกินทั้งเว่าไปน้ำนะครับถึงสิเป็นลูกผู้ดี
ครับผม
<laughs>
ก็ไม่มีมารยาทนะครับเออผมเห็น
ครับผม
เออ
แล้วนะครับแดกไปด้วยพูดไปด้วยจับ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 ไม่มีมารยาทเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
จากจากให้ดีต้องเป็นพระนะครับ
เอ
โอ้
พระนี่บวชนี่กินสำรวมมากนะครับ
อ ครับ
ครับ
คำข้าวก็นิดเดียวนะครับ
ครับ
อืม
ถ้าผู้ใดได้รับการบวชเป็นพระเป็นเนตรมาแล้วสิกินข้าวมีมารยาทมาก
ครับ
อืม
ไม่มีเสียง
ลังเทีย
ครับ
ไปกินข้าวน้ำกันลังเทียก้างปลาปลาตัวใหญ่ๆไปผู้ลังคนกินบ่หูจักนี่ปีนปลาไว้เลย
เออ เออ
อืม
ที่มันเสียมาเลยเขาบอกว่าปลาเนี่ยอย่าไปพลิกอย่า
อา
ครับ
ไปปีนคือให้เอาซ่อนแง่เก็บเอากระดูกงัดขึ้นมาแล้วก็ให้คือเก่าสิไปปีนบึบคือบ่ได้คือลังเทือเนี่ยเข้าไปวัดเนี่ย
แงะกระดูก อืม ครับ
เออ
เข้าไปขายเสือขายผ้าไปนอนน้ำวัดนะ
ครับ
ว่าที่ไปรับเสียหลวงพ่อสนิทเลี้ยวเบิ้งหลวงพ่อมันก็กำลังสันเข่าอยู่มันมีปลาทูอยู่ตัวหนึ่งมันเนี่ยโอ้ยปีนซะเนาะปีนซะเนาะคืออยากรับเสียแต่ปีนซะเนาะปีนซะเนาะบอกได้ใจเนี่ยเพราะหลวงพ่อ
อืม
อืม
เป็นปีนกลัวแล้วปีนอีหลีว่าท่านเป็นญาติเป็นบ่ได้กินรับเสียพระนะ
เออบ่คือจั่งวัดสวนโมกข์เรานะครับวัดสวน
อ่า
ครับ
โมกข์เพิ่นเอาโคเล่ลง น ใส่ในบาตรเลยเออกินทีเดียวครับ
อืม
ของหวาน ของ ส ส้ม ของคาวใส่เบิดเลย
ครับ ธรรมยุทธ์เพิ่นสิกินจังซั่นล่ะครับเพิ่นสิตักใส่บาตรใส่บาตรใส่บาตรแล้วก็ที่เหลือก็เอาไปให้ญาติโยมที่มานะครับเพิ่นสิเอาแต่พอกินของเพิ่นเพิ่นสิเอาไปทุกมุมเลยมุมนี้คือของแห้งมุมนี้คือของมีน้ำนะครับมุมนี้คือของหวานมุมนี้คือผลไม้
เออครับ อืม ครับ อา ครับ อืม ครับ
และอีกกลางๆอีกหม่องนึงเพิ่นบ่ได้โคเล่เด้นะครับเพิ่นเอาลงนี้ตามตามมุมนะครับ
แต่ว่า
อ๋อ
ผมเคยบวชมาแล้วนะ
อีหลีแล้วให้
ครับ
ครับ
ไปบวชอยู่วัดของพระสุเทพสุภากาโรเนี่ยประภากาโรผมบ่ไปพอเราเข่งพอ
อืม
เพิ่นว่าเราเข่งเข่งคักอีหลีว่าซั่นแต่ว่ากันไปบวชน้ำธรรมชโยสำบายพอเผลออาจสิร้อยกินข้าวแลงก็ได้ว่าซั่น
เออ เออพูดถึงพระธัมมชโยเดี๋ยวนี้ทาง
ครับ
เอ่อ มหาเถรสมาคมสิมีการประชุมบ่ชี้ขาดนะ
ครับนะจ๊ะนี่บ่
ครับผม
เออ
อันนะจ๊ะนะจ๊ะนี่บ่
นะจ๊ะนะจ๊ะ
อนาจารย์นี่ล่ะ
นะนะจ๊ะนะจ๊ะอืม
นะจ๊ะนะจ๊ะ หลายคนห
คือยัง
<laughs> เฮ็ดคือ
ลายคนก็ไม่เรียกธรรมกายเขาเรียกธรรมโกยแล้ว
เออเฮ็ดคือเว้ย
ครับ นะจ๊
นะ
นะ
ะ
จ๊ะหลังจากเราเปิดเพลงเมื่อนั้นข่อยเปิดไปเบิ่งช่องแล้ว
อ้าว ครับ เพลงหยัง
เราเทศไปแล้วก็เปิดเพลงไปพร้อม
เป็นเพลงธรรมะเด็กน้อยนั่นบ่
พอเปิดเพลงไปหวยหลังจากจากธรรมะผู้ใหญ่ทำธรรมะได้เอ้าพระอีหยังมาเปิดเพลงใส่ยังแต่บ่ที่เห็นธรรมะชยโยเต้นแต่ดันดันดันฟ้อนขึ้นข่อยตัวจ้ะ
เพิ่นเพิ่นบรรยายธรรมตัวนั้นน่ะเออ <laughs>
โอ้เป็นตาไน
อ่าไปเบิ่งข่าวเบิ่งข่าวมันบ่บัดนี้
ครับผมอวดเก่งนะครับพี่น้องครับมายางน้ำปูนซีเมนต์แล้วเอาดอกดาวเลี้ยงโรยนะครับเอ้ยก็ข่อยจะจ้านะจ้ากันแม่นข่อยไปพ่อข่อยสิสอกท้องจากบาทอยู่
อ่าเบิ่ง เออ เออ
พูดธุดงค์เขาต้องไป
เออ
วิปัสสนากรรมฐานไปเพ่งยุโขดหินโขด
เออ
ครับ
เขา
ครับ
ต้องไปลุยคือพระพุทธเจ้าเห็นไหมเนาะ
อืม
อืม
คือมันมีจังไดมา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 บอกว่าพระธรรมวินัยพระไตรปิฎกเพี้ยนจัง
ครับ
จัดฉากนะครับไอ้พวก
ซั่นสิทั้ง ทั้งทั้งทั้งที่เล่านั่นแหละเพี้ยนเอง
อืม
ไอ้พวกที่ไปโรยแล้วก็โดนจ้างมาไอ้
นะ
อ่า
พวกที่ห่มขาวห่มขาวก็ถือจ้างมากนะครับเออเอาดอกกุหลาบไปโรยนะครับป้ายางไปแล้วก็หอบดอกกุหลาบใส่กระเป๋านะครับแล้วก็หอบเสื้อไปข้างหน้าอีก
เออ อ่า
ทั้ง
นะครับ
เออ
ดอกกุหลาบทั้งดอกดาวเรือง
เอออย่ามาหลอกลวง
เหลือง เหลืองอลามเลย
อย่ามาหลอกลวงพี่น้องประชาชนนะครับจะไปตายไหนก็ไปไปนะจ๊ะนะจ๊ะนะครับอืม
นะนะจ๊ะนะจ๊ะ
อ่าถ้าเบิ่งท่าทีของมหาเถรสมาคมนะครับว่าสิว่าจังไดเพราะว่าทางสำนักพุทธเพิ่นชัดเจนแล้วว่าอ่าสิส่งเรื่องเข้าไปที่มหาเถรสมาคมตัดสินใจอีกเทื่อนึง
อ่า
ครับผม
ว่าซั่น
เออ
อ่ะก็ว่ากันไปแต่ว่าทางด้านนายกเพิ่นก็เว้าดีเด้อครับว่าอ่าพระลิขิตของสมเด็จพระญาณสังวรตั้งแต่ปีสี่สอง
ครับ ครับ
ครับ
คือปล่อยมาดนแท้นะครับเพิ่นก็ว่าอยู่อิหยังอิหยังก็สิมาสุมให้ตั้งแต่รัฐบาลนี่มันว่าจังซี่เด้
เออ เอา
บ่อยเรื่องเงินหลาย
ก็พ่อพ่อรัฐบาลนั่นได้เป็นก็บ่เป็นพระของเจ้าของนะครับพ่อรัฐบาลนี่ได้เป็นมากนะครับพระนะจ้านี่ก็เป็นของเจ้าของด้วยบัดนี้ครับ
เออ เออ ครับ เออ
อ่า
ทำได้ทุกอย่างนะครับ
ฮะ
อ่า
เออนะครับ
ได้
นะจ๊ะนะจ๊ะ
ได้แต่งตั้งเป็นพระราชคณะชั้นเทพนำนะครับ
นะจ้าเนี่ย
อ่า
เนี่ย
ในช่วงปีห้าสี่
จักหน่อยนะมันก็สิใส่แดงออกมาเบิดทาเหลืองมันก็สิเปลี่ยนเป็นแดงเลยครับมึง
คอยว่าต้องมาจะยกกันเป็นเทียบกับเป็นเทียบสังวานเทียบสามฤดูหมดให้ไปเป็นเทียบสังวานกันอ่ะเอาไปเข้ามันจะบ่
เออ อ่ะ
นะ
ได้เข้า
นะจ้านะจ้าจักหน่อยเนี่ยก็จะมามาสู่กันกับผมหลดวันนะจ้าเนี่ย
ครับ อ่ะ
อย่าว่าอย่าอันเกียอย่าให้อันนี้กันเด้ออ่ะไปเบิ่ง
ครับผม
เออ
หนึ่งในล้านหนุ่มใต้รถหายได้คืนนะครับไปโพชายแดนตาก
อืม
อืมแต่ว่าอีกมีมีอีกข่าวหนึ่งเพิ่นเอารถไปสอบในอูบัดนี้อูปิดรถก็
ครับ
ครับผมอ่า
เสียไปนำมาพออีกเทื่อนึงเป็นเศษซากนั่น
เออ
โอ้
นั่นข่าวหนึ่ง
ส่วนมากละ
ยนาย
เออ
ทางใต้เนี่ยถ้าขโมยรถไปแล้วเนี่ยจะไปถือค่าบอม
ครับ
เอานะครับเออค่าบอม
ครับบอม
ครับบอม
เออครับบอม
บอมนะครับเออ
เออ
อันครับบอมมันเมียหน่อยเจ้าแล้วเอาไปข้าวมันจะบ่ได้ข้าว
บอม อ้าวข่าวข่าวข่าวไทยรัฐนะครับเป็นวอที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่แม่สอดนะฮะจังหวัดตากพลตรีนะครับนพรบ่แม่นนพรเมืองแท่นเด้
ไว้ บอเป็นโนพรเมืองแท่นบ่นะครับ
แต่นพรเมืองแท่นนี่พี่จ่าเถาะนะฮะพลตรีนพรเรื่อนจันทร์นะครับผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่กองพลนเรกองกำลังนเรศวรนะครับได้เป็นประธานในพิธีส่งมอบรถยนต์ปิกอัพอีซูซุสีบรอนเงินนะครับหมายเลขทะเบียนบอยไม้พ่อพันแปดแปดเก้าเก้าชุมพรขึ้นนะครับให้กับนายไพศาลนะครับ
นะครับ อืม
เป็นชาวจังหวัดชุมพรทั้งนี้นะครับรถคันดังกล่าวได้หายไปตั้งแต่วันที่เก้ากุมภาพันธ์ปีห้าแปดนี่เองนะครับที่บริเวณสนามกีฬากลางจังหวัดชุมพรแล้วก็นายไพศาลเจ้าของรถก็ไปแจ้งหายที่สภ.เมืองชุมพรก็คาดว่ารถจะถูกส่งขายไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับทางตำรวจชุมพรจึงได้ประสานมายังพันตำรวจเอกจำแรงสุดใจนะครับผู้กำกับการสภ.แม่สอดซึ่งร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดตรวจต่างๆนะครับกับปรากฏว่าพบรถที่หายนะครับขับผ่านจุดตรวจบ้านพระตำบลคเนจื้ออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากนะครับ
อืม
เพื่อส่งไปประเทศเพื่อนบ้านวันนี้ทหารจึงประสานคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นประเทศเมียนมาตรวจสอบติดตามรถคันดังกล่าวนะครับจนสามารถยึดคืนมาได้และก็ส่งกลับมาให้เจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทยก่อนจะมีการส่งมอบคืนให้กับเจ้าของดังกล่าวนายไพศาลเจ้าของรถเพิ่นก็กล่าวแบบติดตลกครับว่า ตนนับเป็นหนึ่งในล้านที่ถูกโจรลักไปแล้วเจ้าหน้าที่สามารถตามกลับคืนมาได้ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่เฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่ตำรวจสภ.แม่สอดรวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกนายที่ให้ให้ได้รถกลับคืนมาโดยบ่คาดฝันนี่แหละครับ
อืม นะครับ
ครับผมนะจ๊ะนะจ๊ะ
โอ้ขอแสดงความยินดี นะจ๊ะ
ขอบคุณตำรวจนะครับขอบคุณทุก เอส เอฟ เอส นะจ๊ะนะจ๊ะ
อืม
ครับผม
นะครับ เอามาไปเรื่องความเดือดร้อน
เออ
หมดหมดเวลาแล้วนะครับพี่น้องครับ
อีกจังหน่อยฮะ ก็สิเบิดไว้แท้
หมดเวลาแล้ว
โอ้ยอันนี้พี่น้องเดือดร้อนอีดีนี่ครับนายทุน
ค่าตนาจาร
ครับ
ขุดดิน
น่ะล่ะ
เอานายเอาเอาแตะหัวขอกันเลยนะครับให้ทหารไปเบิ้งในเด้อให้พี่ผู้ผู้ใดเกี่ยวของไปเบิ้งเนี่ยนายทุนขุดดินดูดไส้ว่าสันชาวบ้านเดือดร้อนนักว่าสันอยู่นครปฐมอำเภอดอนตุ่มนะครับ
เออ ครับ เออ ครับมาไปเบิ้ง
ครับผม
อ้าวนะจ๊ะนะจ๊ะ
อานะจ๊ะนะจ๊ะพี่น้องครับเอาละพระจากไปผมจ่าพงศ์สารคามจ่าถอมอุดรตั้มฐากูร
นะครับ
อัมพะวาพ่อกันไหมวันจันทร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะจ๊ะนะจ๊ะ